It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว้ามาแล้ว พร้อมครับ ธรรมดามาก เฮ้ยเดรกเอามากินเลยเหรอ จริงๆเดรกไม่ต้องเอาผลไม้จริงมากินก็ได้นะครับ เพราะว่าเดรกเนี่ยสามารถกินจาก Double C Drink ก็เหมือนกับกินพีชแท้ๆเป็นลูกเลยครับ ผมอยากเห็นแล้วว่าพี่เนี่ยจะเป็นยังไง อ่าแล้วมาถึงพี่ไบร์ทกันแล้วนะครับ ผมอยากเห็นมากเลยครับว่าคุณปั่นจิ้งหรีดแล้วคุณจะเป็นยังไง เริ่มครับ
สู้ๆพี่ หุยเฮ้ย โอ้พี่ไบร์ทก้มหน้าดิเอาดีๆพี่โอ้อะไรอ่ะ
โอ้พี่ไบร์ทไม่เร็วเลยอ่ะพี่ไบร์ทไม่เร็วเลยอ่ะ
ไม่นับยังไงอะพี่
เร็วเลย เซฟไป ฟังดิ เออ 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 ไม่เหมือนไม่เหมือนอืม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าเกมแรกทุกคนได้
สามลูกเหมือนกัน
สามลูกเหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเกมที่สองของเราเนี่ยเราจะเปลี่ยนผลไม้แล้วอันแรกเป็นพีชใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่า
อันที่สองเป็นส้ม เหมือนเดิมสิบรอบเด็กเริ่มก่อนไปดูเลยครับ
อ่าได้ครับ
เริ่มที่เดิมเหมือนเดิม
มา
ผมผมรู้สึกว่ามันง่ายผมเพิ่มห้ารอบให้ให้ตัวเองได้ไหมพี่
อ่าได้เลย
ถ้าไม่เพิ่มนะ
สิบห้ารอบพร้อม เย้ หนึ่งเอ้ยสอง
สิบสี่
พี่จะออกแล้วพี่
สิบห้า
ไปไป
ผมเชื่อแล้วว่าคนที่บ้าพลังที่สุดในช่องเราเนี่ยไม่ใช่ใครเลยครับ ผมให้คุณเถอะ คุณอึ้งไหม
ลดลดให้มันเลยนาทีหนึ่งเนื่องจากน้องหมุนไปสิบห้ารอบเราเราลดให้น้องหน่อยไหม โอ้ยมันไม่แพ้หรอกให้มันไปเถอะ มันไม่แพ้หรอก
โอเค
สำหรับผู้เข้าแข่งขันคนที่สองนะครับวินเมทาวิน
ครับผม
สิบห้ารอบ
เออ
ไม่เหรอ เอาสิบรอบสิบรอบสิบรอบ
ให้ให้เดรกคนเดียวดีกว่า
ส้มสิบรอบ
ไป
ไป เริ่ม ไหนตอนนี้มึงมีภาพอะไรในหัวอยู่เล่าให้ฟังหน่อย
นะ
มีภาพอะไรในหัวอยู่
ภาพ
ภาพอะไร
เพราะเรายังคู่กัน
เฮ้ยมาไทยอิน
โอ้โห เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เอ้ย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  เห็นไหมพี่ ช่วยปะช่วยปะช่วยไหมพี่ช่วยปะ
ไม่ต้องช่วยแล้วตอนนี้ คุณพร้อมไหมครับ
มาดิ
ถ้าคุณพร้อม ไปแล้วหนึ่ง สี่ สี่จริงสี่จริงห้ามหยุดห้ามหยุด
โอ้โห อาลีไก่เอียงดิ
เออ เป็นยังไงอาการเป็นยังไงช่วยบอกหมอหน่อยครับ
ไม่ชอบเลย สำหรับรอบที่สามนะครับเราจะไปต่อยเลมอนกันกติกาเหมือนเดิมก็คือ หมุน
ยังไงครับไม่ไหวไหม
สิบรอบนะครับแล้วก็ ไปต่อยเลมอนกันครับผม ไปเลยเด็ก
แต่พี่อะไปโรงพยาบาล
ที่อยู่ตรงนี้
ครับก็มาถึงรอบสุดท้ายนะครับเกมสุดท้ายแล้วนะครับเริ่มที่เดรกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ารอบเนี้ยเดรกจะเอากี่รอบครับบอกเขาไป
อ่ายี่สิบรอบครับ อยากพิสูจน์ตัวเอง
มันฟินมาจากไหนวะ มาพร้อมยัง
พร้อมครับ
พร้อมแล้วจัดไป
ยี่สิบรอบหนึ่ง สอง สาม เก้าสิบ หนึ่ง สิบเอาต่อยห้ารอบหนึ่งสอง
ไป ไป เฮ้ย
Yes yes
ขอถ้วยแชมป์หน่อยครับ
And the winner is เฮ้ย เป็นยังไงพี่มินของคุณอะพี่มินของคุณ
สรุปคะแนนครับเดรกเป็นผู้ชนะครับวันนี้ โอเค
มา
เท่ากับว่าสามรอบเดรกทำคะแนนเต็มไปได้เก้าคะแนนเดี๋ยวเราสองคนแล้วแหละ
มาพร้อมแล้วผมก่อนนะ
โอเคครับรอบที่สองเป็นตาของคุณวินเมธวิน
เลมอนพร้อมแล้ววินพร้อมแล้วเราทำได้
รอบที่สามของวินเมธวิน ตอนนี้วินได้ไปแล้วหกคะแนน ถ้าไม่อยากโดนอย่างน้อยรอบนี้ต้องได้สามแล้วเพราะว่าเขาทำคะแนนเต็มมาไป
มาสิ
หนึ่ง สอง เจ็ด เอ้ย เอ้ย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 
ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว
ยังไงคุณเนี่ยคุณยังไง ตอนนี้ทุกคนได้กันไปคนละเก้าลูกนะครับคุณต้องทำให้ได้อย่างน้อยสามลูก
มา
มา ต้องบอกเลยนะครับไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนี่ยแต่เขาคนนี้ไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีแน่นอนครับ
ครับเนื่องจากสิบห้ารอบได้ลดสามสิบวิผมจะหมุนสิบห้ารอบ
ไม่มันต้องห้าวิถ้าเกิดจะเอาอ่ะ
เอาเหมือนเดิม
สี่ห้า
ไม่ทำไมนี่มันหมุนเองได้วะ
เฮ้ย ดูสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
มันหลบ
อ๋อมันหลบเองครับผมก็ต้องสรุปคะแนนไปเลยนะครับเพราะว่าทั้งสามคนเนี่ยทำได้เก้าลูกเหมือนกันนะครับตอนนี้เราต้องมาดูเวลากันนะครับว่าใครจะได้เวลาน้อยสุดและจะเป็นผู้ชนะปะ ไม่ต้องดูแล้วเหรอ
ไม่ชนะคู่
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
คนที่ทำเวลาได้น้อยที่สุดเวลาคือ หกสิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด วินาที
สามรอบรวมกันอะนะ
ใช่ ก็คือ เดรก
เย่เย่โบ
ครับผมครับ
ส่วนที่สองใช้เวลาไป เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งเก้า
ยัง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 
คนที่ใช้เวลาไปเป็นอันดับที่สองก็คือ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งเก้า ได้แก่ วินเมทา
เออ ทางนี้
ส่วนไบรท์ใช้เวลาไป เก้าสิบแปดจุดแปด
โอ้
นาที
โหไม่เป็นไรนะพี่โอ้ไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวนิดเดียวเอง
แพ้ไป ครึ่งนาทีเอง
นิดเดียวเอง
เกม
โอ้โห
เอาบทลงโทษมา
โอ้ แล้วก็มาถึงจุดที่คุณจะต้องถูกทำโทษแล้วครับคุณพี่ไบรท์
แพ้หลายเทปเหมือนกันนะคุณอ่ะ
พูดอย่างนั้นก็ได้ นะครับ
นี่จะมาเป่าให้พี่ตัวหายเปียกเหงื่อใช่ไหมเนี่ย
เปล่าพี่เป่าหน้า
แล้วก็ถึงเวลาที่คุณเดรกจะต้องโชว์ฝีมือครับพร้อมนะฮะ
มาจากไกลๆได้ไหมให้ได้ทำใจสักนิดนึง
อ่ะโอเคโอเค
จากนี้ไป คงไม่มีเหลือไม่เหลือใครอีกแล้ ว
ผมขอหน่อยพี่ผมขอหน่อย
ไป ใกล้ใกล้ใกล้
จำไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไง
พวกมึงดูสนุกมาก
เป็นยังไงบ้างเดรก
เป็นไงบ้างครับวันนี้
สนุกโคตร
โอ้โหไม่ต้องถามไม่ต้องถามแล้วรู้รู้
มันดูเหมาะนะมันดูเหมาะกับรายการอย่างนี้นะ
เออ
เอาวันนี้ขอบคุณเดย์มากๆที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญ
ขอบคุณมากนะครับ
ให้กับรายการของเรานะครับถือว่าสนุกสนานกันไป
ครับผม ครับ
น้องได้ออกมาปล่อยพลังด้วยว่างๆโทรมาหาพวกพี่ได้วันไหนไปต่อยมงต่อยมวยเตะบอลกัน
อ่า ได้โอ้
ครับผมไว้เจอกันไว้เจอกันครับผมนอกจากขอบคุณน้องเดรกแล้วนะครับเรายังลืมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ไม่ได้เลยครับเพราะถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะครับน้องเดรกก็จะไม่ได้มาปล่อยพลังที่นี่ไบร์ทวินก็จะไม่ได้มาต่อยมวยกันสนุกๆแบบนี้
ใช่ครับ
ขอบคุณใครครับเดรก
Double C Drinks ครับ
อืม
ลิ้นจี่ mix กับพีชครับผม
ครับผม
อร่อยสดชื่น
อืม
อื ม
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
นี
เฮ้ย
่ และจริงๆตอนนี้พวกเราก็มีกิจกรรมจาก Double C Drink มาให้เพื่อนๆร่วมสนุกกันด้วยนะครับ
ใช่ครับกิจกรรมก็คือ Bright Win Wanna See Your Double C นะครับซึ่งกติการ่วมสนุกเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่
ครับ
create C ในแบบของคุณนะครับโดยที่จะต้องมี Double C วิตามิน C Drink เนี่ยนะครับอยู่ในรูปของคุณด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรสไหนก็ได้เลยนะครับและโพสต์ลง
ครับ
Twitter ของตัวเองนะครับพร้อมติด Hashtag Double C X Bright Win นะครับภาพของใครเนี่ยที่โดนใจพี่ไบร์ทแล้วก็วินเนี่ยนะครับมากที่สุดนะครับจะได้อะไรครับพี่
ครับ อ่า พวกเรานะครับจะเซอร์ไพรส์ด้วยการส่งคลิปไปให้ครับเป็นคลิปเจ็ดวันเจ็ดคลิปเลยนะครับ
ครับ ไม่ซ้ำกันเลย
ไม่ซ้ำเลยแทนความห่วงใยจากพวกเราครับผมสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบแปดสิงหาคมนะครับโดยจะประกาศผลในวันที่สิบเก้าสิงหาคมเลยนั่นเองนะฮะสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยนะครับของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับ Lion Head Boxing Academy นะครับ ขอบคุณพี่โค้ช เจ อาร์ นะครับ
ครับ
อ่า
ที่มาให้พวกเรามาเรียนต่อยมวยกันในวันนี้ด้วยครับ
ครับขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ส่วนอีพีหน้าเนี่ยนะครับพี่ไบร์ทและวินเนี่ยนะครับจะชวนเพื่อนคนไหนไปทำกิจกรรมอะไรนะครับต้องรอติดตามนะครับทุกวันไหนครับพี่
ทุกวันอังคารสุดท้ายของสิ้นเดือนนะครับทาง ไลน์ ที วี และ YouTube นะครับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับ
เวลาสองทุ่มตรงนะครับ
เจอกันครับ